ของอาจารย์ก็จะมาเพิ่มเติมในส่วนของรัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็
เปิดหนังสือไปนำบ่
องค์การมหาชน ต่างๆคิดว่าพวกเราน่าจะมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาพอสมควรแล้วแหละ
Thailand 4.0
เนาะแต่ทีนี้เราก็จะมาเหมือนกับทบทวนเนาะแลกเปลี่ยนกันนะคะว่า
ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
แต่ละองค์กรที่เก่า เขามีหน้าตายังไงเนาะแล้วก็ ว่ายังไงคะคุณธีรพงศ์
ครับอาจารย์ครับ
ค่ะโอเค ก็อันนี้ปีไหนแล้วเนาะอันนี้ปีไหนปี3หรือปี2เราปี2หรือปี3นะ
ปีสองครับ
ปี2เทอมสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะปี3แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ขอแค่ครึ่ง แป๊บเดียวนะคะไม่นานแล้วก็เดี๋ยวจะให้มอบหมายงานให้พวกเราไปทำนะคะ <coughs> นี่เรามาดูก่อน ดูเอกสารที่อาจารย์ให้ไปประกอบก็ได้ นะคะ พอดีทำ PowerPoint เราก็หา PowerPoint ตัวเองก็ไม่เจอ เราก็จะแบบเหมือนกับ เล่าเนาะพูดคุยนะคะเล่าให้ฟังว่าแต่ละส่วนแต่ละอย่างเนี่ยในส่วนของรัฐวิสาหกิจเนี่ยมัน คืออะไรนะคะมันเป็นอะไร คำว่ารัฐวิสาหกิจเนาะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า public enterprise นะคะ PUBLIC แล้วก็ enterprise ENTERPRISE Public Enterprise เนาะซึ่งมันมาจากคำของภาษาอังกฤษซึ่งประเทศอังกฤษเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นต้นแบบนะคะของการก่อกำเนิดเรื่องของรัฐวิสาหกิจนะคะซึ่ง คำนิยามนะคะคำนิยามของ British Nationalization นะคะเขาก็กล่าวถึงว่ารัฐวิสาหกิจหมายถึงกิจการซึ่งบริการประชาชนในทุกรูปแบบ และกิจการที่ทำนั้นไม่ได้มุ่งหวังกำไรให้แก่ผู้ที่ถือหุ้นเพราะว่ากิจการนี้มันจะไม่มีผู้ที่ถือหุ้นนะคะซึ่งความหมายหลายๆความหมายเนาะตามที่ หลายๆองค์กรหลายๆแห่งเนี่ยได้ให้คำนิยามไว้นะคะหนึ่งในคำนิยามที่องค์การสหประชาชาติหรือว่า UN เขาให้คำนิยามไว้ก็คือรัฐวิสาหกิจหมายถึงกิจการที่รัฐดำเนินการ ในด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเกษตรกรรมหรือแม้แต่เรื่องของการค้านะคะซึ่งรัฐบาลเนี่ยอาจจะเข้าไปเป็นเจ้าของหรือว่าควบคุมโดยรัฐ โดยรัฐมีหุ้นร่วมกับเอกชนเนาะแต่ว่าคือแบบปล่อยให้เอกชนเขานำไปเยอะกว่าแล้วรัฐก็ไปถือหุ้น ในจำนวนหรือสัดส่วนที่มันน้อยกว่านะคะ ซึ่งกิจการเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่ได้มุ่งผลกำไรผู้ประกอบการก็จะไม่ได้ผลกำไรมุ่งเน้นที่การให้ บริการของรัฐเท่านั้นนะคะให้เหมือนกับว่าบริการประชาชนเท่านั้น มาดูวัตถุประสงค์นะคะวัตถุประสงค์ที่เขาจัดตั้งรัฐวิสาหกิจขึ้นในแต่ละประเทศนั้นคืออะไรนะคะวัตถุประสงค์ ของการจัดตั้งรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็จะมีหลายประการด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะข้อแรกเนาะเขาบอกว่าสาเหตุที่ต้องมีการจัดตั้งรัฐวิสาหกิจนะคะก็เพื่อป้องกันไม่ให้กิจการที่สำคัญบางประเภทอยู่ในมือของเอกชน เช่นเรื่องของการป้องกันประเทศการสงครามหรือว่ากิจการอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ข้อ2สาเหตุที่เราต้องจัดตั้งรัฐวิสาหกิจก็เพราะกิจการบางอย่างนั้นภาคเอกชนเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเหมาะสม เช่นการให้ สินเชื่อทางการเกษตรต่างๆนะคะมันก็จำเป็นที่รัฐอาจจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะ สาเหตุที่3สาเหตุที่เราต้องตั้งรัฐวิสาหกิจก็เพราะว่าภาคเอกชนเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการผลิตบางประการได้เนาะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างเยอะเนาะเอกชนเขาอาจจะจัดการบริหารไม่ไหวนะคะจำเป็นต้องให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาดูแลด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงรัฐบาลเนี่ยมีความปรารถนาที่จะบริหารงานโดยการประยุกต์องค์กรที่มีเหตุผลใน บางภาคของเศรษฐกิจต่างๆเช่นสาธารณูปโภคต่างๆใช่ไหมคะอย่างที่เราเห็นเนาะไฟฟ้าประปาอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ รัฐบาลเนี่ยบางทีก็มีความปรารถนาเนาะที่จะสร้างรูปแบบการผลิตให้เป็นตัวอย่างแก่เอกชนนะคะเช่นอะไรอ่ะเช่นพวกการท่าเรือต่างๆนะคะอันนี้ก็รัฐบาลเขาก็จะมาดูเนาะแล้วก็สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ต้องมีการจัดตั้งรัฐวิสาหกิจก็คือเพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะคะนอกจากนี้เนี่ยการพัฒนาแล้วก็การขยายตัวทางรัฐวิสาหกิจเนี่ยตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็มุ่งที่จะ พัฒนานะคะแล้วก็เอาแผนพัฒนาเนี่ยไปปฏิบัติให้เกิดผลดีแก่ประเทศชาติแล้วก็ประชาชนนะคะ ทีนี้ประเภทของรัฐวิสาหกิจในประเทศไทยของเรานะคะ แบ่งเป็นกี่ประเภท อะไรบ้างนะคะ ตามที่เขาได้นิยามไว้แล้วก็แยกประเภทรัฐวิสาหกิจไว้เนาะว่า รัฐวิสาหกิจเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะก็คืออันนี้เขาก็บอกไว้ว่ามีทั้งหมด5ประเภทด้วยกันนะคะรัฐวิสาหกิจประเภทแรกก็คือประเภทที่หารายได้ให้รัฐ นะคะประเภทที่หารายได้ให้รัฐเช่นอะไรบ้างเช่นโรงงานยาสูบเนาะหรือแม้กระทั่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ กิจการประเภทนี้ก็คือหารายได้ให้รัฐนะคะค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะคะประเภทที่2ประเภทสาธารณูปโภคสาธารณูปการเช่นอะไรเช่นไฟฟ้าประปาการคมนาคมขนส่งเป็นต้นนะคะ ประเภทที่3ประเภทที่จัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินการตามนโยบายพิเศษของรัฐเช่นพวกททท.เนาะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยธนาคารออมสินต่างๆการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะคะพวกนี้ก็คือเพื่อดำเนินการตามนโยบายพิเศษของรัฐเนาะเช่นเขาอาจจะ มุ่งไปที่อยากให้การท่องเที่ยวของเราเติบโตขึ้นนะคะเขาก็เลยจัดตั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะมาโปรโมทมาทำกิจการอะไรก็ตามเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็พอนักท่องเที่ยวเข้ามาเราก็จะได้รายได้เข้าประเทศเพิ่มอะไร แล้วก็ประเภทที่4เนาะประเภทที่จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เดิมเพื่อความมั่นคงของประเทศนะคะเช่นองค์การผลิตอาหารสำเร็จรูปต่างๆแล้วก็ประเภทที่5ประเภทที่จัดตั้งหรือได้มาด้วยเหตุอื่นนะคะเช่นพวกโรงงาน ผลิตกระดาษโรงงานน้ำตาลต่างๆนะคะแม้กระทั่งธนาคารกรุงไทยเนาะที่ หน่วยงานราชการทุกแห่งเนี่ยต้องเข้าไปใช้บริการหรือว่าแบบจ่าย เงินเดือนหรือรับเงินต่างๆจากธนาคารกรุงไทย เป็นต้นนะคะ เราก็จะมีทั้งหมด5ประเภทด้วยกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะส่งนะคะอาจารย์จะส่ง เอกสารชิ้นนี้นะคะให้พวกเราอ่านเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่ให้ไปแล้วอันหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะให้อันนี้เพิ่มเติมแล้วก็จะขอให้งานให้นักศึกษา สรุปนะคะ สรุปความหมายเนาะของรัฐวิสาหกิจให้อาจารย์หน่อยแล้วก็ให้พวกเราหาข้อมูลนะคะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่พวกเรา ชื่นชอบหรือสนใจเป็นพิเศษนะคะให้ทำเป็นเหมือนเป็นรายงานให้อาจารย์นะคะว่า หน่วยงานนี้ชื่ออะไร เป็นรัฐวิสาหกิจประเภทไหนกิจการที่เขาทำอะไรบ้างแล้วก็สาเหตุที่พวกเราเลือกหน่วยงานนี้ ขึ้นมาเนี่ย เพราะอะไรนะคะให้นักศึกษาทำส่งอาจารย์หน่อย นะคะ เพราะว่า มีภารกิจนะคะที่เดี๋ยวจะต้องแบบไปทำภารกิจนิดนึงนะคะก็เลยว่าเดี๋ยว ให้พวกเราอ่านชีตเนาะแล้วก็สรุปความเข้าใจนะคะจากชีตที่อาจารย์ให้นะคะแล้วก็หาหน่วยงานรัฐวิสาหกิจให้อาจารย์เพื่อที่จะ เป็นคะแนนช่วยของเราใน คนละครึ่งกับของอาจารย์ชนะ ค่ะ พอได้ไหม ขอให้ส่งงานภายในวันนี้นะคะ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวให้พวกเราอ่านแล้วก็สรุปให้นักศึกษาเขียนนะคะ สะดวกเขียนหรือสะดวกพิมพ์
สะดวกพิมพ์ครับ
โอเค นะคะให้พวกเราพิมพ์ส่งอาจารย์นะคะขอภายในวันนี้ แล้วก็ เราก็จะเหลือเจอกันอาทิตย์หน้าอีก2 ครั้งนะคะแล้วก็ สอบเก็บคะแนนแล้วก็เดี๋ยววิชานี้เทอมนี้ก็จะจบนะคะแล้วก็เพื่อที่เราจะได้ต่อในเทอมต่อไป คิดว่าน่าจะอ่านเองรู้เรื่องแหละเพราะว่าพวกเราทำงานในแวดวงราชการอยู่แล้วนะคะเรื่องของรัฐวิสาหกิจแล้วก็ องค์การมหาชนเนี่ยเราก็จะเป็นการแบบแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยว ให้นักศึกษาทำงานส่งอาจารย์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์จะให้แชร์เนาะว่าแต่ละหน่วยงานที่ตัวเองเลือกมามีอะไรบ้างนะคะคืออะไร นะคะ แล้วก็ในส่วนขององค์การมหาชนเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยพูดถึงอีกทีนึง ก็ระหว่างนี้ก็อ่านชีทที่ ให้ไปก่อนเนาะ จะได้แยกย้ายกันไปทำภารกิจ มีอะไรจะสักถามเพิ่มเติมไหมคะ
ขอใหม่นะครับที่สั่งเมื่อกี้ครับอาจารย์ครับ
อะไรนะคะ
ขอฟังใหม่นะครับ ที่อาจารย์มอบให้นะครับมีอะไร
หนึ่งให้ อ๋อโอเคให้สรุปนะคะความหมายเนาะของรัฐวิสาหกิจให้อาจารย์หน่อยจากเอกสารที่อาจารย์ให้ไปเดี๋ยวอาจารย์จะให้ไปอีกหนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งก็คือสรุป ความหมายของรัฐวิสาหกิจต่างๆที่ในเอกสารที่ให้ไปแล้วก็สองก็คือให้หาหน่วยงานหรือองค์กรในภาครัฐวิสาหกิจมาหนึ่งหน่วยงานหนึ่งองค์กรนะคะพร้อมอธิบายว่าหน่วยงานนี้เขาเป็นรัฐวิสาหกิจประเภทไหน เขาทำกิจการอะไรบ้างนะคะแล้วก็ทำไม เราถึงเลือก หน่วยงานนี้มานำเสนออาจารย์ เป็นสองส่วนนะคะ ลองหาข้อมูลดูซิว่าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในประเทศไทยเนี่ยที่พูดไป เมื่อกี้มันมี5ประเภทเนาะแล้วก็ส่วนที่เราสนใจเนี่ยมันอยู่ในการให้บริการประเภทไหนนะคะ แล้วก็เพราะอะไรเราถึงเลือกหน่วยงานนี้ ให้นักศึกษาส่งงานอาจารย์ภายในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาแชร์กันเรามานำเสนอกันว่าแต่ละท่าน เลือกอะไรมาแล้วก็เพราะอะไร อีกสองท่านทันไหมคะเข้าใจไหม
ครับครับอาจารย์ครับไอ้ส่งงานไม่เกินวันไหนนะครับอาจารย์ครับ
วันนี้ขอภายในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวปล่อยแล้วก็นั่งทำเลยก็ส่งให้อาจารย์ได้เลย นะคะทั้งสามท่านเนาะคุณธีรพงศ์สะดวก ทำงานส่งภายในวันนี้ไหม
ครับ
ขออนุญาตครับอาจารย์พอดีวันนี้มันจะมี present งานของอาจารย์ชนาใจแล้วก็สอบของอาจารย์ชนาใจนะครับ วันจันทร์ไทยครับ
อ้าว
ต่อจากวิชานี้แหละครับพอดีจะขอ
อ๋อ
late เป็นวันจันทร์นะครับ
โอเค อ๋อวันนี้อาจารย์นัด present ใช่ไหม
ใช่ครับก็จะสอบด้วย present เสร็จก็สอบ
อาจารย์นัดกี่โมงตอนเย็นเหรอ
ก็ต่อจากอาจารย์สอนจบนี่แหละครับก็ให้สะกิดท่านไปครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคถ้างั้นก็ได้ก็ให้อาจารย์ชนะใจสอบให้เสร็จช่วง
ครับ ครับ
นั้นก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยส่งอาจารย์ไม่งั้นพวกเราก็ทักอาจารย์ไปเลยก็ได้
ครับ
ว่าแบบขอ present ก่อนแล้วก็เพื่อที่จะทำงานต่อ เนาะโอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์